เข้าเกียร์ก็เหมือนกับเกียร์ปกติทั่วไปธรรมดานะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะมาอยู่ที่พวงมาลัยนะครับปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยรถจะมาอยู่เป็นเกียร์กระปุกจะอยู่ทางด้านตรงกลางใช่ไหมครับ
อ๋อ ถูกถูกต้อง อืม
แต่รุ่นนี้ยังยังยังคงรักษาสภาพเดิมไว้ทุกอย่างก็คือเกียร์ระบบเป็นเป็นเกียร์คอสี่เกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังก็คือปกติเหมือนเกียร์ธรรมดา
อืม
แต่ว่าตำแหน่งจะมาอยู่ที่เกียร์คอ
เฮ้ยนี่เดิมๆจริงๆเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมดูจากไม้ดิโอ้โหเนียนอะ
เดิมๆเลยครับ เป็นเดิมๆ
คือเอามือลูบกันนี่มันเรียมเลยเนียนกริบ <laughs> เดี๋ยวก่อนพูดถึงลายหนังที่หุ้มจากคอนโซลเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อันนี้เอา ใช่ อันนี้เป็นเดิมๆครับ แต่ในส่วนของเพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นในส่วนของติดวิทยุเพื่อเอ่อฟังในรถ
โอ้
อ่าคลาสสิกก็ฟัง
อืมค ลาสสิกนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องต้องคลาสสิกทั้งหมดนะฮะมันก็ต้องมีเพลงฟังบ้าง
ใช่ มีเพลงฟังบ้างนะครับ
มีหูครับท่านผู้ชมก็คือคนเรามีหูครับต้องฟังครับผมคือนี่คลาสสิกมากๆเลยนะฮะโอ้โหพูดถึงตรงนี้นะฮะก็คือเป็นหนังเดิมๆของมันนั่นเอง
ใช่ครับผม จ้ะ
แล้วไมค์ล่ะครับไมค์เนี่ยใช้ได้หรือเปล่าครับพี่
ใช้ได้ทุกตัวครับผมนะไฟไฟน้ำมันเครื่องไฟชาร์จไฟเบรกนะครับเกจ์น้ำมันเกจ์ความร้อนไมล์วัดรอบนี่ยังใช้ได้หมด
โอ้ พวงมาลัย
อะไรยังเดิมๆเลยครับ
โอ้โหนี่ดัตสันชัดๆดัตสันแล้วพอปรับปรุงมาแล้วทุกวันนี้มันก็คือนิสสัน
พวงมาลัยเดิมๆครับสั ถูกต้องครับผมเป็นนิสสันใช่ครับผม
เป็นนิสสันนั่นเอง แต่ใช้ได้ไหมครับ
ก็ต้องไปแก้ไขนิดนึง
อ๋อมันก็มีจุดผิดพลาดบ้างนะฮะ
จุดนิดนึงก็ต้องมีบ้างครับผม
ขอให้มีนิดนึงแต่แต่ผมปรับปรุงตรงนี้ได้ไหมฮะก้านเนี่ยผมกลัวมันจะหักคามือพี่ซะเหลือเกิน
ฮะ <laughs> โอ้เพราะอันนี้อนุรักษ์ของเก่าไว้ครับผม
อือหือเล่น
ฮะ
ไม่อนุรักษ์สนิมเลย
<laughs>
โอ้โห
อ่า
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันทางด้านท้ายรถนิดนึงนะฮะอยู่เป็นนานเดี๋ยวมันที่แคบผมหนีไม่ทัน
ได้ครับผม
นะไปชมข้างหลังกันดีกว่าแหมก่อนจะไปดูข้างหลังกันนะพอดีสะดุดตานิดนึงต้องถามคุณพี่เขานิดนึงรุ่นนี้นี่มันคืออะไรครับ
ครับ ก็
นี่ด้วย
ตรงนี้นะครับจะเป็นสันของประตูนะครับคือเป็นเอกลักษณ์ของตัวดัตสันเลย
ไม่เดิมๆคืออย่างนี้
เดิมๆเป็นอย่างนี้เลยครับผมถ้าดัตสันถ้าไม่มีตรงที่ประตูเนี่ยก็คือจะไม่ไม่มีความคลาสสิกเลยความคลาสสิกจะอยู่ที่ตรงลายเส้นประตูเนี่ยนะครับที่ต่อ
อ๋อ อุ้ยฟังแล้วรู้สึกขนลุกนะจริงๆเพราะว่า
ยันข้างหน้าเลย นะครับไปทางด้านท้ายเลย
นี่คือคือคือความคลาสสิก
ใช่
ปกติแล้วคือต้องมีถ้าไม่มีนี่หมายถึงว่ารถโดนกระแทกมาหรือว่าเคาะมาใหม่
เอ่อ ถูกต้องเคาะมาใหม่โป๊ให้เรียบ
อ๋อ
นะครับมันก็จะไม่มีสันตรงนี้ไป
แล้วตรงนี้ครับตรงนี้คืออะไรครับ
ก็คือเป็นเหมือนกับที่ช่องระบายอากาศเป็นลมของเดิมเลยครับของเดิมเลย
เดิมไหมครับอันนี้เดิมไหมผมถามนิดนึง เดี๋ยวมาเดินดูข้างหลังกันนิดนึงในความสวยของรถคันนี้นะฮะไม่ได้สวยแบบฉูดฉาดอะไรมากมายแต่มันคงความเดิมของมันเอาไว้นะฮะต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงแล้วในส่วนของฝากระบะท้ายครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปขโมยรถเมล์ที่ไหนมาหรือเปล่าต้องถามคุณพี่นิดนึงครับลายนี้
อ๋อลาย
ใส่ใหม่หรือเปล่าครับ
อ่าลายนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในส่วนของเป็นคล้ายๆตีนตุ๊กแกที่เป็นตัวนี้ก็คือมันจะมี
เอาสลักเชียวตุ๊กแก
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอ่อความแข็งนิดนึงเวลาเราวางของหรือบรรทุกของเนี่ยมันจะมีตัวนี้รอง
อ๋อ คือคือปกติแล้วเนี่ยรถคันนี้จะเป็นมีแบบนี้ทุกคันหรือเปล่าครับหรือหรือรถใส่เพิ่ม
คือจริงๆแล้วที่ผมเห็นในกลุ่มก็จะมี